เชิญเลยครับคุณผู้หญิง
ขอบใจนะจ๊ะ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ เอมี่
พี่โจ
ขอให้เราสองคนเนี่ยอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
แม่คะพี่โจมันเอาเงินไปหมดเลยค่ะแม่แล้วมันก็หนีหายไปไหนไม่รู้แล้วค่ะ
มาเลยนะไม่จะปล่อย
ไม่ใช่นะ นายจำผิดคนแล้ว
ฉันจำไม่ผิดแน่ ถึงแกจะแต่งตัวสวยลงมาจากรถหรูเนี่ยฉันก็จำแกได้ แล้ว แกมาอยู่ที่นี่ได้ไงฮะแล้วแม่อยู่ไหน
มีอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อที่แท้ แกก็แอบไปมีผัวไฮโซจนลืมผัวเก่านี่เอง แล้วแกก็ทิ้งฉันกับแม่ อยู่ที่บ้านนอกอย่างยากลำบากคนเดียวใช่ไหมอีน่าอากตัญญู
นี่นายหยุดพูดจาหยาบคายกับภรรยาฉันแบบนี้นะ นายนั่นแหละ หัดเจียมตัวซะบ้าง เพราะว่าตอนเนี้ย นายอยู่ในสถานะลูกน้อง ถ้ายังไม่หยุดเนี่ย ฉันไล่นายออกแน่
นี่ คุณรู้ไหม ว่าอีเนี่ย มันเป็นเด็กกำพร้า มันเป็นผู้หญิงที่มีตำหนิ มีทั้งผัวและลูกแล้ว มันหนีเข้าไปชุบตัวอยู่ในเมืองแล้วทิ้งให้ฉันกับแม่ต้องอยู่ลำบาก
ไม่จริง โอ๊ย
เอมี่ ปวดหัวเหรอ เดี๋ยวพี่พาเข้าไปพักข้างใน ส่วนนายเนี่ย ฉันไล่นายออกแล้วอย่ามาเหยียบที่นี่
เฮ้ย
ไปมี่
เดี๋ยวก่อนสิคุณเดี๋ยวก่อน โถ่เว้ย ทำไมมันได้ดีกว่ากูวะ ได้นั่งรถหรูแต่งตัวแพงๆ ส่วนกู ได้เป็นแค่ยามตอกต่อย กูไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่
เอมี่ นั่งพักตรงนี้กันนะ ดมยาดมกัน เอมี่ ที่จริงแล้วอ่ะ พี่ไม่อยากค้านเอมี่หรอกนะ แต่เอมี่จำรปภ.คนนั้นได้ใช่ไหม
หนูขอโทษนะคะพี่อาร์ม แต่หนูจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไร งั้นนั่งพักก่อนนะ
สืบที่อยู่ของยามที่มาใหม่ชื่อโจ โจ
เธอเป็นใครกันแน่นะเอมี่
ขออนุญาตครับคุณอาม เอกสารใบเกิดไอยามคนนั้นครับ มันเกิดที่หมู่บ้านเดียวกับที่คุณอามเจอคุณเอมี่จริงๆด้วยครับ
ได้แต่ใบเกิดมาเหรอ หลักฐานอย่างอื่น หรือว่ารูปถ่ายอะไรก็ได้ พอมีไหม
ไม่มีเลยครับคุณอาม
ไม่เป็นไร ที่เหลือฉันจัดการเอง
ครับ
แม่
ไอ้โจ นี่มึงยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
นี่ อะไรนี่แม่ไม่ได้เจอกันตั้ง10 ปีแทนที่ลูกกลับมาเนี่ยจะดีใจนี่กลับมาด่ากันเหรอเฮ้ย
เพราะความโลภและความเห็นแก่ตัวของมึง เลยทำให้เอมมี่กับลูกต้องตกเขาตาย ถ้ากูรู้ว่ามึงจะชั่วขนาดเนี้ย กูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงตั้งแต่คลอดแล้ว
โหนี่แม่ อีเอมมี่ลูกสะใภ้ดีเด่นของแม่เนี่ยมันยังไม่ตาย มันหนีไปมีผัวเศรษฐีอยู่ในเมืองนู่น
มึงพูดบ้าอะไร
สภาพบ้านเนี่ย ดูดีขึ้นนะแม่ ผมนึกว่าจะเหลือแต่ซาก กลับมาเนี่ยแม่จะอดๆอยากๆซะอีก
ก็มี เบี้ยคนจนอะไรก็ไม่รู้ส่งเงินให้กูทุกเดือน ทำไมอย่างนั้นอ่ะกูคงแห้งตายไปแล้ว เพราะไอ้ลูกชั่วอย่างแก ขโมยเงินหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว
เงินเหรอแม่ เงินอยู่ในปี๊บแล้วเหรอแม่ เอามานี่
อย่ามายุ่งกับเงินของกูนะ
โอ๊ย แม่อย่างงกสิวะเอามา
มึงจะคิดไม่ได้อีกไหมจ้า
โอ๊ยเอา
เอมี่ พอจำที่นี่ได้ไหม
อ๋อ จำไม่ได้เลยอะค่ะ
แม่ ออกมานี่
อย่ามายุ่งกับเงินของกูนะ
โอ๊ย แม่อย่างงกสิวะ
แม่ แม่คะ
เอมี่ เดี๋ยวก่อน รอพี่ก่อนเอมี่
ออกมานี่มา
แม่ แม่คะ
เอมี่ นี่ เอมี่จริงๆด้วยอ่ะ
นี่
เอมี่ไม่ตายเหรอ
มึงยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามึงเป็นลูกสะใภ้แม่กู <laughs> มึงกินน้ำใต้ศอก ยามอย่างกูแล้วล่ะไอ้ไฮโซกระจอก
กิจ จับตัวมัน
ครับ อะไรวะปล่อยกูนะเว้ย
เอมี่ ไหนเอมี่บอกว่าจำไม่ได้ไง
ฉันขอโทษค่ะ ฉันโกหกคุณ ว่าฉันความจำเสื่อม แต่จริงๆแล้ว ฉันแค่อยากจะหลุดพ้นจากขุมนรก ที่ไอ้โจมันขุดฝังฉันไว้ก็แค่นั้น
มึงทะเยอทะยานเอง จะมาโทษกูไม่ได้และที่สำคัญนะ มึงทิ้งกูกับแม่ ให้อยู่อย่างยากลำบากมึงไม่ละอายใจบ้างเหรอ
มึงเนี่ยแหละ ที่กลัวละอาย ทั้งๆที่มึงเป็นลูกแท้ๆแต่มึงกลับไม่ดูดำดูดีกูเลย มึงหอบเงินสินสอดนี้ไปคนเดียว ทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งแม่ให้อยู่ที่นี่
แม่ ที่ผ่านมาหนูไม่เคยทิ้งแม่เลยนะ เงินนั่นน่ะ ก็หนูนี่แหละที่ส่งมาให้แม่ทุกเดือน ตอบแทนที่แม่ช่วยชีวิตหนูในวันนั้น
เฮ้ย สบายตัวจังเว้ย
เฮ้ย นั่นมันไอ้โจนี่หว่า มาทำอะไรกลางป่าดึกๆดื่นๆนี่วะ เฮ้ย นั่นมันเสียงผู้หญิงร้องไห้นี่ หนูเอมี่ หนูเอมี่ จะทำอะไรอ่ะ นี่ ไอ้เจ้ามันทำชั่วกับหนูใช่ไหม เอมี่ ป้าขอโทษนะลูก ป้าขอโทษจริงๆ
ป้าอย่าค่ะอย่าทำแบบนี้ค่ะป้า
ป้าสาบานนะ ว่าป้าจะรับผิดชอบหนู ป้าขอโทษ ที่ลูกชายป้ามันชั่วขนาดนี้ เอมมี่ไม่ได้เต็มใจแต่งงานกับไอ้โจเลย ฉันผิดเอง ฉันก็เลยขอรับผิดชอบ ลูกชายฉัน ทำลายชีวิตผู้หญิงคนนี้ทั้งเป็น
คนสวยประจำหมู่บ้านเนี่ย มันก็ต้องลองชิมสักหน่อยสิวะ แต่ลองชิมแล้วเนี่ย เจอเชื้อชิบหายเลย
ไอ้ชั่วเอ้ย นี่เพศแม่มึงนะเว้ย
เฮ้ย
กิจ จัดการมันให้หลาบจำ แล้วค่อยเอาตัวมันส่งตำรวจ
ครับคุณอาม เลือดชั่วมันได้หมดตัวแน่
ไม่นะปล่อยกูแม่แม่ช่วยผมด้วยแม่แม่
ไปชดใช้กรรมซะ โอ้เอมมี่ นี่10 ปีแล้ว ลูกยังมันติดตัวอยู่อีกเหรอ
หนูแค่อยากย้ำเตือนตัวเองนะแม่ ว่าหนูมันเป็นผู้หญิงมีตำหนิ อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นของแค่สิ่งเดียว ที่ทำให้เด็กกำพร้าอย่างหนูรู้สึกอุ่นใจ เพราะทุกครั้งที่หนูมองมันนะแม่ หนูจะรู้สึกถึงแม่ รู้สึกถึงลูกของหนู รู้สึกว่ามีแม่กับลูกอยู่ใกล้ๆ
ขอบใจนะลูก ที่ยังนึกถึงแม่
เอมี่ คนเราก็ล้วนแต่มีอดีตกันทั้งนั้นแหละ แต่ผมไม่เคยสนใจนะ ว่าอดีตคุณจะเป็นยังไง เพราะว่าผมรักคุณ ที่คุณเป็นแบบนี้
เริ่มต้นใหม่เถอะนะลูก
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
เอมี่ ผมสัญญานะ ว่าผมจะรักคุณตลอดไป